Tinnitus เมื่อสมองพยายามปกป้องแต่กลับสร้างเสียงที่ไม่มีอยู่จริง คุณเคยได้ยินเสียงวิงวิงในหู ทั้งที่รอบตัวเงียบสนิทไหม คุณไม่ได้จินตนาการไปเอง นั่นคืออาการของ tinnitus หรือหูอื้อ ซึ่งเกิดขึ้นเพราะสมองของเราพยายามช่วยเรา แต่กลับผิดพลาดอย่างไม่น่าเชื่อ Tinnitus คืออะไร Tinnitus คืออาการได้ยินเสียงในหูหรือศีรษะ ทั้งที่ไม่มีเสียงจริงอยู่ภายนอก พบได้ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของประชากร ในอเมริกามากกว่า สี่สิบ ล้านคน เสียงที่ได้ยินอาจเป็นเสียงวิ้ง หึ่ง จี่ หรือแม้แต่เสียงคล้ายดนตรี แล้วสมองเกี่ยวอะไรกับเสียงในหูล่ะ งานวิจัยจาก Georgetown University Medical Center พบว่า Tinnitus ไม่ได้เกิดที่หูเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลจากสมองที่ปรับโครงสร้าง และหน้าที่เพื่อป้องกันการกระตุ้นเสียงที่รุนแรง สมองบริเวณ auditory cortex หรือบริเวณประมวลผลเสียง จะพยายามลดทอนสัญญาณเสียงเกินพอดี แต่เมื่อมีการสูญเสียการได้ยิน สมองกลับเพิ่มเสียงปลอมเข้ามาเองเหมือนเติมเต็มช่องว่าง ระบบประสาทบริเวณ prefrontal cortex และ limbic system ก็มีบทบาท เพราะทำให้เสียงเหล่านี้น่ารำคาญและควบคุมไม่ได้ แล้วสาเหตุล่ะเกิดจากอะไรได้บ้าง การสูญเสียการได้ยินจากอายุหรือเสียงดังเกินไป ความเครียด การไหลเวียนเลือดผิดปกติ ความผิดปกติของกระดูกในหู ยาบางชนิด เช่นแอสไพรินในปริมาณที่สูง อุบัติเหตุที่ศีรษะ วิธีดูแลตัวเองเมื่อมี tinnitus หลีกเลี่ยงเสียงดัง ฝึกสมาธิเพื่อไม่ให้หมกมุ่นกับเสียง ใช้เสียงพื้นหลังหรือที่เขาเรียกกันว่า white noise เพื่อเบี่ยงความสนใจ พบแพทย์เพื่อตรวจการได้ยินและรักษาตามสาเหตุ การบำบัดด้วย Cognitive Behavioral Therapy ช่วยให้ผู้ป่วยปรับตัวได้ดีขึ้น สมองของเราไม่ได้ผิด แค่มันพยายามเกินไป สมองของเราพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะปกป้องเรา แต่มันกลับสร้างเสียงที่ไม่เคยมีอยู่จริง Tinnitus จึงไม่ใช่แค่เรื่องของหู แต่เป็นเรื่องของสมอง ความรู้สึก และการรับมือกับความเงียบ